กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่น้ำหนึ่งคืนบัลลังก์หลังงดไป 3 งวด ไม่ผิดหวังรอบนี้ ออกเลขธูปปู่เซียนหวยเฮ แม่น้ำหนึ่งคืนบัลลังก์หลังงดไป 3 งวด ไม่ผิดหวังรอบนี้ออกเลขธูปปู่เซียนหวยเฮสนั่นหมายเลข 557 ไปคล้ายกับรางวัลเลขท้าย 3 ตัว หมายเลข 755 หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 045037 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 95 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกหมายเลข 458 และ 247 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกหมายเลข 755 และ 331 โดยหลังจากออกรางวัลมีผู้สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นี้ ในจำนวนนี้รวมถึงเซียนหวยที่ตามเลขดังของไอดอลใบ้หวยอย่างแม่น้ำหนึ่ง หลังจากงดไป 3 งวด โดยงวดนี้แม่น้ำหนึ่งจุดธูปปู่ พร้อมเผยคลิปจุดธูปปู่ในงวดนี้ได้แก่หมายเลข 557 แถมยังฟันธงไปที่เลข 7 บอกว่ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ โดยผลการออกรางวัลที่สร้างความฮือฮาคงเป็นรางวัลเลขท้าย 3 ตัว หมายเลข 755 ซึ่งคล้ายกับเลขธูปปู่ที่แม่น้ำหนึ่งจุดในงวดนี้เรียกได้ว่าเป็นการคืนบัลลังก์บอกเลขอีกครั้งของแม่น้ำหนึ่ง ยินดีกับผู้ถูกรางวัลด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดค่ะ